CFXPRESS นะครับตัว Suneast เองนะครับก็มีหลากหลายตัวนะครับแต่ว่าตัวแต่ว่าตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ตัวที่เราเอาเข้ามาหลักๆ จะมีอยู่ สอง ตัวก็คือ White Series ธรรมดากับ White Series เอส อี นะครับต่างกันยังไง White Series เอส อี จะเป็นตัวที่ตัวเริ่มต้นใช้คำนี้แล้วกันนะครับ speed ในการ write speed เนี่ยไม่สูงมากอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับแต่ว่าข้อดีก็คือว่าราคาถูกนะฮะสำหรับคนที่เริ่มใช้จากตัว micro เอส ดี card ใช่ไหมครับอยากจะข้ามมาใช้ในส่วนของ Type B ที่อาจจะมีความทนทานสูงกว่าเป็นโลหะเป็นเหล็กหรืออะไรเงี้ยนะครับคุณก็สามารถที่จะข้ามมาใช้ตัวนี้ได้นะครับโดยที่ write speed เนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบอ่าถ้าเป็นตัว White ที่ไม่มี เอส อี นะครับ write speed นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เพราะฉะนั้น speed ก็จะสูงกว่านะครับสำหรับ สอง ตัวนี้ที่มีความแตกต่างกันนะสายวิดีโอที่ถ่ายประมาณ โฟร์ เค อ่า โฟร์ เค เนี่ยได้ไม่มีปัญหานะครับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนู่นนี่นั่นได้ เพราะฉะนั้นอาจจะเหมาะสำหรับสายภาพนิ่งนะครับที่ถ่ายรัวหน่อยอ่าอยากได้ความเร็วที่ speed class ที่สูงกว่าตัว ยู เอส ทู ยู เอส ทู เนี่ย speed class สูงสุดอยู่ราวๆสามร้อยกว่าๆนะครับสามร้อยราวๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันขึ้นมา ห้าร้อยห้าสิบ มันก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อาจจะรัวได้ได้ได้มันขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วก็ตัวการ์ดเนี่ยเป็นโลหะเป็นแข็งแรงทนทานอะไรประมาณนี้มากขึ้นกว่าตัวที่เป็น เอส ดี card อะไรเงี้ยนะ